โอ้ยพี่น้องมาสั่งดาวดวงไม้ไว้น้ำกันเด้อ ฟังเสียงฝนพี่น้องมึง ความรู้สึกกับบรรยากาศแบบนี้นี่ที่มันเกิดขึ้นอยู่กับพื้นที่เจ้าของนี่ นี่ครับมันนี่มีความสุขขนาดใด สวัสดีครับสุรนาปตาเสริฐครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องครับผม <laughs> เมื่อนี้หลังจากที่บ่าวยุทธพาจวดนะครับ เดินทางจากพัทยามาถึงสวนไรนาปตาเสริฐเป็นสวนของบ่าวยุทธเองครับพี่น้อง ก็ฝ้าวมาสวนเลยมาเบิ่งระดับน้ำพี่น้องโอ้ปีนี้น้ำ อัศจรรย์ครับผม เต็มคลองใส่ไก่ครับพี่น้อง เต็มคลองใส่ไก่เลย ก็เลยต้องมาปล่อยน้ำออกเพิ่มอีกครับ มาปล่อยน้ำออกเพิ่มอีก เพราะน้ำเริ่มไหลแล้วพี่น้องมั้ง เต็มคลองใส่ไก่เลยพี่น้อง นี่ครับ ขอดีก็คือนี่แหละพี่น้องเฮ็ดคลองใส่ไก่ มีคลองใส่ไก่มีสระกับกักเก็บน้ำไว้เขาได้ประมาณนี้แหละครับนี่เห็นบ่ แล้วก็เลยระดับน้ำเอาครับพี่น้องคันมันหลายเกินไปเขาก็ปล่อยออก ถ้ามันน้อยเกินไปเขาก็เพิ่มขอต่อของงอนะครับ ที่สวนนาปาตะเสิร์ตพี่น้องมื้อนี้มีกิจกรรมครับได้ยินเสียง เครื่องพ่นเนาะมื้อนี้บ่าวยุทธได้นำปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์จากพัทยา นะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ก็เลยเอามาพ่นพ่นใส่แปลงเขาเป็นเขา อ่า หอมเตยครับ ซึ่งเป็นเขาเบ้าอยู่เองที่เฮ็ดแบบอินทรีย์ครับเขางามงามพี่น้องนะ ตอนนี้ได้มา ห้าสิบ ห้าสิบกิโล <laughs> เนี่ย กำลังพ่นปุ๋ย โดยมืออาชีพครับ
เมื่อสิกับมือเปื่อย
<laughs> เป็นยังไง นี่พี่น้องก็ต้องมีเครื่องทุนแรงในจังหน่อย นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ มันเป็นเป็นเป็นผง
มันเป็น
เทิงผงผสมเม็ด
ก็ออกกันนี่เป็นของครับ
เอาเป้าเอานี่เป็นละอองเด้
นี่
นี่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งก่อนครับได้มาหาสิบโลเดี๋ยวขอแบ่งได้ประมาณนี้แหละครับนี่ เนี่ยเป็นผงแบบนี้ครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์ นะกินหอมหอมพี่น้อง <laughs> หอม หอมติดจมูกเลย มาพ่นเข่า
ให้กลุ่มกลุ่มหมด
ให้กลุ่มๆเลยเป็นปะ ปดีไปทางไหนบ้านี่
เดี๋ยวให้
เรื่องให้พุ่มเป็นปะ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปติดตามไปครับพี่น้อง เป็นเข่าหอมเตยครับพี่น้องคุณนะเขากำลังงามเลยอดีตหน้าโคกเลยครับนี่ หน้าโคก เบื้องน้ำเต็มคลองใส่ไก่พี่น้องนี่เต็มความจูเลย ดีใจ มาเห็นแล้วก็ชื่นใจ บัดนี้บักเขียบกำลังออกผลพี่น้องหลายหลายนะครับ บักเขียบหลาย นะ แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ส่วนที่น้องเพิ่น พ่นปุ๋ยไออินทรีย์อีก เป็นข้าวที่เขาเฮ็ดกินเองพี่น้อง เป็นข้าวหอมเตยได้มาจากไร่แสนดีของอาจารย์บรรจงครับ เป็นเป็นเกษตรกรดีเด่น นะครับได้รับรางวัล พระราชทานจาก ในหลวงวัน พืชมงคล สองปีแล้วพี่น้อง ของอาจารย์บรรจงไร่แสนดีเป็นข้าว ข้าวเจ้า หอมเวลาหุงสุกไม่ไหม้นี่พี่น้องหอมคือจังใบเตย ตอนนี้ ทางโซนพัทยา อ่า พี่น้องของบ่าวยุทธเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ของบ่าวยุทธก็ติดตามหลายพี่น้องแล้วก็แบ่งปัน สายพันธุ์ไปให้ พี่น้องได้เพาะปลูกว่าสิเป็นทางภาคเหนือ นะครับภาคเหนือโซนอีสานก็มี แบ่งสายพันธุ์กันไปเพราะว่าเห็น ผลผลิตแล้วเห็นพันธุ์แล้ว ก็เลยมักครับ มักแล้วก็เลย เก็บสายพันธุ์ไว้รับประทานเองบ่ได้ปลูกเพื่อจำหน่ายพี่น้อง แต่ว่าก็จำหน่ายในส่วนที่ว่าเป็นข้าวสาร เนาะ โอ้ป่ายลมน้ำมันน้ำหลายพี่น้องปีนี้มึงน้ำพูนะ น้ำมาหลาย ต้นไม้ต้นกล้วยนี่แปลงนี่ปลูกไม้ก็กำลังเริ่ม เริ่มเขียวเริ่มเติบโตแล้วพี่น้อง นี่มึงแปลงนี่ โอ้หญ้าแม่คืองามเลยฮะ หญ้างามครับ หญ้าสวย นี่สิพ่นอีก วิธีพ่นนี่ขันน้ำหลายบ่ดีได้แม่นบ่ ขันน้ำหลายบ่ดี ต้องถามมืออาชีพครับพี่น้อง เพราะ มันสิ เจือจางนะ นี่เขาครับ เป็นข้าวหอมเตยไหว้ก็รู้พี่น้องตัวนี้กำลังตั้งท้องแล้ว โอ้พี่น้องเมืองฟ้าก็เริ่มแหล่ไหมแล้วครับนี่ พายุเขา มองไหนก็น้ำท่วมมองไหนก็น้ำมากน้ำไหล อ่า แต่ส้นหน้าโคกนี่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีพี่น้อง ขันน้ำมาแล้วเขาก็ต้องเรียนรู้ที่สิ กักเก็บ น้ำในแปลงของเขาให้ได้หลายที่สุดแล้วก็บริหารจัดการน้ำให้ มันคุ้มค่ามันเกิดประโยชน์ที่สุดครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์พี่น้องนี่นี่นี่กำลังสิเริ่มมีแล้วครับ เฮ็ดกินเองอะไรต้องปลานี่ในจังน้อยครับ อ้าวจังไหนพี่น้องผู้ใดสนใจก็ หลังไม่เด้อหรือว่าเขาไปเบิ่ง คลิปย้อนหลังของ บ่าวยุทธพาจ้วดก็ได้ครับเป็นข้าวมะลิหอมเตย หอมคือจัง อ่า ใบเตยอ่อนๆนี่พี่น้องเหมาะสำหรับ เอาไว้รับประทานเอง และอย่างหนึ่งก็คือเหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่ ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะพี่น้องเพราะว่าน้ำตาลเขาหน่อย เนี่ยพี่น้องตอนนี้บ่าวยุทธก็ ให้น้องไส้มาพ่น นะอินแบบเป็นแบบอินทรีย์พอดีมี น้ำหมักอีกครับ เป็นน้ำหมักหลักหมื่นได้มาจากเกษตรกล้วยๆของอาจารย์หนึ่งครับ ได้น้ำหมักหลักหมื่นมานำกับสีมาพ่นคือกันครับ น้ำหมักหลักหมื่นนี่ส่วนผสมกับ ตามที่ไปฟังมาเนี่ยโอ้พี่น้อง นะ คุณค่าทั้ง ประโยชน์ทั้งอาหารของของพืชของต้นไม้ของเขาเนี่ย ก็ถือว่า ในระดับหนึ่งครับถือว่าได้ผลผลิตดี นะประโยชน์ก็เลยเสียเอามาเอามาใส่เบิ้งครับนี่น้ำหมักหลักหมื่น เพราะว่าเห็นอาจารย์หนึ่งเพิ่นใส่ มันสำปะหลังใส่แตงกวาใส่ ถั่วฝักยาวได้ผลผลิตดีครับ โอ้ดีใจพี่น้องอ่อนซ้อนครับ น้ำก็หลาย ก็เลยต้องมาเดินชมเดินเบิ้งแล้วก็สิบริหารจัดการไม่ว่า น้ำในพื้นที่ของเฮานี่ สิเพิ่มขึ้นอีก สูงปานใด นะครับเฮาสิเพิ่มขึ้น เอาไว้ได้หลายปานใดแล้วก็จุดใดที่ว่ามันหลายแล้วเฮาสิระบายออกส่ำใดนี่ นะครับ มันเลยเป็นสิ่งที่ดีในเมื่อเฮามีการ จัดการที่ดีเนาะ พี่น้องเมืองบักนาวโอ้ยเต็มเลย อันนี้เป็น เป็นสวนครับ อันนี้กล้วยปลูกไหม เริ่มเริ่มเขียวแล้วพี่น้องเริ่มเขียวแล้วนี่ครับ ยกร่องขึ้นมาแล้วก็ปลูก นี่ก็บ่าวยุทธก็เพิ่งเอาขี้หมูมามาลงแล้วก็ขี้งัวมาลง รอบบริเวณโคนต้นกำลังเริ่มงามแล้วครับ นี่ส่วนอันนี้เป็น น้ำว้าพันเตี้ยคือกันครับ เอามาปลูกได้อันนี้ไม่ได้มาจากสวนลุงอ้วนนะครับอินบุรีน้ำว้าพันเตี้ยเขาก็สิเริ่ม ยังเริ่ม เริ่มเบิดเริ่มให้ผลผลิตเริ่มเบิดแล้ว นะฮะ นี่พี่น้องนี่ก็น้ำเต็มแล้วครับนี่ น้ำเต็มบ่อแล้ว นะครับ น้ำเต็มบ่อแล้ว เมื่อเช้านี่นะครับพี่น้องมีโอกาสได้ รับประทานอาหารกับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนื่องจากว่ามื้ออื่นนี่จะเป็นบุญข้าวสาก นะครับตามประเพณีของพี่น้องชาวอีสาน นะครับ ตอนนี้นี่บ่าวยุทธได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกับผู้เฒ่า แบบได้นั่งพูดคุยผู้เฒ่า เจอหน้าขางเคียงพี่น้องหน้าขางเคียงมองนี่เดี๋ยวว่าอยู่สิพาไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นบอกให้ว่าหยุดฟังว่า เขาเพิ่นบ่ได้ผลผลิตทั้งทางที่ หน้าติดกันเลยเด้ บ่าวยุทธก็เลยแนะนำให้เพิ่นว่าเอ่อคือบ่ขุดบ่อรองรับกักเก็บน้ำแน่เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นเสียดายที่นะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเพิ่น ว่านเขาพร้อมบ่าวยุทธแต่ว่าบ่มีน้ำเติม ซึ่งในการเกษตร ปัจจัยหลักก็คือน้ำเมื่อยังบ่าวยุทธเว้าให้ฟังนะครับ ว้าพี่น้องกล้วยไหมคุณนะ เลี้ยงกันใส่ลายเลย นี่ นะเป็นคลองเต็มดู โอ้อ่อนซ่อนครับ ในน้ำมีปลาได้พี่น้อง บนคันนามีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับกล้วยยักษ์ไห่ขาดบักนาว นะครับ พืชผักในสวนครัวนี่เราต้องมีไว้นะครับเวลามาหน้าเนี่ยได้ของกลับไปกินน้ำ เดี๋ยวว่าอยู่ที่ภาพไปเบิ้ง นะ ที่บอกพี่น้องค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชม ปู่เพิ่นบอกว่า เอ่อ หน้าเพิ่นบ่มีบ่มีน้ำนะครับมันขาดน้ำอยู่ช่วงหนึ่งช่วง ที่ว่าฝนทิ้งช่วง วันนี้เข้าบ่เกิด มันสิเกิดเฉพาะหญ้า แต่ว่าช่วงนี้ จักสิได้ผลผลิตหรือบ่ได้ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน พี่น้องเบิ่งเปรียบให้เบิ่งด้วยครับเปรียบเทียบระหว่าง สวนของบ่าวยุทธนี่ สวนของบ่าวยุทธนี่มีหม่องยางหม่องหม่องเศร้าห่ม หม่องมีผักผลไม้มีไม้ป่าไม้เศรษฐกิจมีหน่อไม้ นี่พี่น้องมึง นี่นะครับแปลงที่เพิ่นหน่อยฟังนี่ อันนี้งามปุ๋ยได้พี่น้อง งามปุ๋ย จะเห็นได้ว่าพี่น้องมันเท่านี้ใส่แต่ปุ๋ย เนี่ย นะครับ แต่เบิ่งของบายุทธนี่พี่ ปลูกผสมผสานไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไดก็ได้มี พื้นที่หรือว่ามีส้นจักหม่องแน่ พอสิได้เป็น ไม้บำเหน็จบำนาญหรือไม้เศรษฐกิจปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานหรือว่าปลูกเป็น ไม้มรดกก็ได้ครับ ปลูกไว้แน่ ปลูกแล้วมันได้ชื่นชมตัวครับพี่น้องเวลามาให้มาหน้าแม่นเขาบ่งาม เขาก็ได้เบิ่งต้นไม้ นี่ยังบ่าวยุทธนี่ปลูกตะเคียนเตี้ยเอ้ยตะเคียนครับปลูกตะเคียนทองนี่ ปลูกมาปีที่แล้วพี่น้องนี่มันกำลังงามนี่ตะเคียนทองเป็นแถวมักเพราะว่าเป็นคนมักตะเคียน นะพี่น้องมันชื่นเห็นไหมครับ พี่น้องเบิ่งความงาม นี่ คือ กำลังใจแหละพี่น้องเวลามันมาเนี่ยครับเวลาเขามาในมาหน้านี่สิ่งที่เขาเห็นนี่คือความภาคภูมิใจและกับกำลังใจนะ คือคือนี่คือความสำเร็จ นะครับที่เขาส่งดอกออกดอกออกผลในเฮานี่ นะ ไม่ต้นกล้ามปูนี่ก็เป็น เป็นปุ๋ยไนโตรเจนหลายนะครับก็เป็นอีก ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เฮาปลูกไว้เพื่อที่ต้องการใบเขานะครับใบต้นกล้ามปูเนี่ย ส่วนต้นไผ่ต้นพะยุงมื้อนี้เฮาก็ปลูกนี่ครับสะสม น้ำกันไว้ กฐินก็ปลูกไว้กินผลก็มีครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือปลูกหลากหลายพี่น้องน้ำบริเวณคลองใส่ไก่หรือว่าน้ำบริเวณคู่สานี่ตะไคร้ มะพร้าวน้ำหอมกล้วยนี่บ่ให้ขาดเด้อพี่น้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญคันเฮาไปซื้อหวีหนึ่งก็สี่สิบ สามสิบ สี่สิบบาทเด้ แต่เฮามาหน้านี่ ใบตองก็ได้แห้งบุญเขาสากช่วงนี้เพิ่นมาหาใบตองนะครับแม่เพิ่นก็มาเอาพี่ละ กล้วยห่อข้าวต้มเพิ่นก็ได้มาพี่นะครับปีกล้วยช่วงนี้แห้ง อ่าหนาไฮหนาหน้านะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นได้กบได้ปลาได้เขียดเพิ่นก็ได้นี่แหละครับจาก จุดนี้แหละที่เอาไป ไปเกื้อกูลกันนะครับ ในน้ำเขาก็มีปลา มันสำเร็จนะพี่น้องมันสำเร็จแล้วมันมีความสุขบ่าวยุทธก็เลยอยากเว้าสู่ฟังแม่นเดินทาง ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดยังบ่าวยุทธนี่ครับรถไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาแต่เวลากลับมาที่สวนก็ยังมีความสุขไหมครับนี่ มันชื่นใจมันปลื้มใจมาย่ำไหนต้นไม้ก็เติบโตอยู่คือเก่าไหมครับพี่น้องง่ายๆขึ้นก็เก่าไหม นี่ปลูกทีเดียวเด้ นะครับปลูกครั้งเดียวเขาขึ้นเขาเติบโตไหมพี่น้องเห็นไหม จงพยุงนี่เขาก็สูงดีนะครับเนี่ยปลูกเบียดๆกันเนี่ยเขาขึ้นรถเนี่ยไม่ได้ปลูกหลายเทือเลยครับ แถวนี้ปลูกตั้งปีหกสอง นี่ครับขณะที่จะเพิ่มเติมอย่างเบ้าอยู่ปลูกปี ปีหกห้าเนี่ยครับตะเคียนทอง กระแลนสายน้ำให้เขาในยังน้อยก็เสริมก็ไปเป็นสามแถวนี่ครับยังไผ่สร้างมน กระปลูกในปีหกสอง นะครับได้มาจากงานคนบาปลูกต้นไม้นะครับของพี่คำนึงเจริญสิรินะครับบ้านตามาเนี่ย ก็เริ่มขยายแล้วก็เริ่มได้ใช้ได้ผลประโยชน์แล้วนะครับ ก็ได้ตัดไปให้พี่ให้น้องได้หลายแล้วเนี่ยพี่น้องมัน ขันเขาจะผสมผสานกันเขามีการวางแผนดีๆแบ่งพื้นที่จังน้อยนึงครับพี่น้อง เฮ็ดไว้มันก็มันก็เกิดประโยชน์ไหมครับนี่เห็นไหม นอก็ได้รับประทานไหมครับได้แบ่งปันพี่น้องมิตรสหายสายเขียวมายามสวนบ่าวยุทธกับเพิ่นก็ได้ นอได้ขุดไปจังซี่ไหมครับนี่เบิ้ง นี่ไม้ไผ่สร้างมน มันก็เป็นอุโมงค์ไผ่แล้วก็เป็นอุโมงค์ต้นพยุงนี่เฮาไหมครับได้ยางชมนี่คือกำลังใจไหมครับ เวลาก็เดินทางมาก จากพัทยาก็ยางมาสวนนี่ครับได้ก็ได้เห็น เห็นถึงความอดทนของเฮาไหมครับเห็นความสำเร็จแล้วเฮาได้อดทน เรียนรู้แล้วก็มานะต่อสู้จากความแห้งแล้งกลายเป็นพื้นที่แบบนี้ไหมครับ พวกปู่เพิ่นก็ว่าฟังว่าพื้นที่ข้างเคียงนี่เพิ่นเหลียวมาเพิ่นก็โอ้ อ่อนซ้อนคนในความเขียวขจี นะครับเพิ่นเหลียวขึ้นมาเนี่ยคือมันมีทุกอย่างไหมครับ พี่น้อง ในการพึ่งตนเนาะ จังใดก็ฝากไว้เนี่ยเนี่ยแหละ ยังกล้วยนี่พี่น้องก็จะได้กินเลยนี่นี่ นะครับ เนี่ยก็จะได้กินแล้ว ปู่เพิ่นนั่งวันมันก็บอกฟังว่าโอ้เพิ่นเพิ่นก็ชมเฮาเนาะพี่น้องเนาะชมเฮาหยุดเนาะ ว่าเออมีการวางแผนที่ดีนะครับเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกัน แต่ว่ามันก็มีคำว่าแต่อีกแหละพี่น้อง นะครับจริงๆมันก็ต้องเฮ็ดโดยใจรักนะครับ นี่พี่น้องเมืองเขาเพิ่น แล้วก็บ่มีหยังเด้ มันก็บ่เป็นใจเดินใจยางพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีโฮมใหม่บ่มีต้นไม้บ่มีหม่อง เดินไหมครับเดินก็เป็นตาย้านเด้พี่น้องเมืองที่ล่ะ นี่แหละแปลงนี่นะครับเบิ่งเขาเพิ่นก็บ่ได้งามซ้ำเฮาเด้ถ้าเกิดเกิดเร่งปุ๋ยเด้ นะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องปลูกแบบผสมผสาน นะครับมาเห็นเขางามก็ดีใจพี่น้อง เห็นต้นไม้งามเขียวขจีเฮาก็ดีใจ เฮายังได้อาหารกลับไปพร้อม นี่แหละพี่น้อง เอ่อเขาเอิ้นว่า ปัจจัยหลักในการดำรงชีพเนาะเขาคือปัจจัยสี่อย่างพ่อเลี้ยงเพิ่นจะบอกเสมอนะครับว่าการปลูกป่าคือการสั่งปัจจัยสี่ ถ้าพี่น้องผู้ใด อ่า นึกได้สมัยตะกี้เนาะเวลาเฮาไปไฮ่ไปนานี่บางครั้งนี่ หนึ่งตะเข่าไปได้พี่น้อง กับบักเขือเอ้ยกับพริกกับ เกลือบางครั้งอาจสิบ่เอาพริกไปน้ำซ้ำอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็มีจังซี่นะ ปลูกอยู่น้ำโพ่นอยู่น้ำข้างเถียงนาโพ่นโกโพ่นแตงมีบักพริกมีบักเขือ นะครับปลาก็เอาอยู่นี่หน่อไม้ก็ได้เอาอยู่นี่ไปกินสินะครับเนี่ย คือสมัยตะกี้นะครับซุมื้อนี้มัน เกษตรมันความเจริญเข้ามามันเลยกลายเป็นสมัยใหม่มีการ ถากถางเพื่อที่สิ ให้เฮ็ดข้าวได้หลาย นะครับแต่ว่าคันเฮา เรียนรู้ไปได้หรือว่าคันเฮามีการพัฒนาหรือว่าคันเฮามีองค์ความรู้นะครับเฮาก็จัดบริบทใหม่ครับพี่น้อง เริ่มสร้างไว้ครับ แห่งช่วงนี้ได้ฟังข่าว <laughs> ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นสิเริ่มมีการปล่อยไวรัสอิหยังอีกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอา บางทีเสียบหลายก็บ่ดีได้ข่าวก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องรับรู้ไว้นะครับ เนี่ยพี่น้องมันก็ได้ประโยชน์จังซี่แหละครับ กล้วยต้นตายต้นมีต้นยั่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมันล่มมันก็มีบาบาอยู่ท่านในไปตัดไปเก็บอยู่ นี่ครับอันนี้บ่ให้ขาดเด้อพี่น้อง กล้วยนี่อย่าให้ขาดครับ พูดนะเครื่องนี่สิได้ตัดแล้ว ได้อยู่ได้กินครับบางทีสั่งรายได้ให้กับคุณแม่พร้อมนะครับ นี่เบิ่งพะยุงพี่น้องมึงที่ล่ะเนี่ย พะยุงกับตะเคียนทองของบ่าวยุทธนี่เห็นบ่ มันก็สูงสิแหละพี่น้องปลูกทีเดียวเนาะ มึงนี่มึงตะเคียนทอง แล้วก็เอาผักหวานปลามาแซมพร้อมเนี่ยพี่น้องผักหวานปลานี่ก็มาแซมพร้อม นี่ นี่ครับ ก็ปลูกไว้เทียเดียวได้พี่น้องปลูกแล้วก็แล้วเลยมันนี่เขาก็เติบโต หน้าที่ของเขาก็เติบโตไหม นี่โอ้ พี่น้องฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วครับเนี่ยมึงผักหวานป่านี่ ฝนตกกับว่ายานนี่พี่น้องเมื่อเขาอยู่ใต้ห่มแหมเขาก็ยางอยู่ในห่มนี่แหม ชื่นใจครับ ชื่นใจพี่น้องกล้วยก็ได้กิน ต้นกล้วยที่เขาตัดเครือตัดยังไปแล้วเขาก็ เอาไปให้ปลา ในบ่อในสาได้ นอกล้วยเขาก็เริ่มขยายพันธุ์ได้ มาหน้า ขยายแน่ขยายแน่มือละนอสองนอสามนอแล้วแต่เขามันพี่น้องเอาไปเสียบเหน็บไว้น้ำพื้นที่มันก็เกิดของเขาเองนะครับ นี่ ค่อยๆเฮ็ดไป ในเมืองพะยุงก็เป็นไม้พุ่นน่ะ กลายเป็นไม้มรดกหรือว่าเกิดเกิดมือหนึ่งเขาบ่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้ว นะครับก็เป็นของลูกของเต้าไปแต่ว่าตอนนี้คือเขาปลูกแล้วเขาได้ซอยโลกแล้วพี่น้องผู้ใดปลูกต้นไม้นี่คือคนคนที่ซอยโลกเด้ สร้างโอโซนสร้างออกซิเจนเพิ่มขึ้นมาอีก นี่นะครับเพิ่งที่พอเรียมถึงได้บอกว่าสร้างคลังอาหารหรือว่า อ่า ปัจจัยสี่เนาะ นี่เมืองบ่าวยุทธก็มีสิล่ะ เห็นแล้วอ่อนซ้อนเห็นแล้วก็ชื่นใจ หน้าเขาเขาก็มีเขาก็กินเขาอย่างปลอดภัย เขาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นนะครับเขาก็ฮู้ที่มาที่ไปของเขาเขาเขาก็เป็นเขาดี เขาเฮ็ดอีกกินเอง ปลูกเองนะครับมีอยู่มีกินเองนะครับ กินเขาโดยที่ว่าบ่ต้องไปเคลือบ อิหยัง เนาะ อยากกินจังไดก็ไปสีจังซี่นะอยากฝากพี่น้องก็ได้ฝากจังซี่นะครับ นี่ล่ะ กล้วยเขาก็มีเห็ดเขาก็ออก นะครับไม่เป็นเศรษฐกิจ ที่ มรดกของเขาก็มีนะครับสิ่งที่เขาได้ใส่แล้วก็มีเนี่ย อันนี้สร้างออกแล้วนะพี่น้องเห็นบ่อันนี้เป็นไม้ไผ่สร้างมนเนี่ยความงามของเขา งามเลยอันนี้คือไผ่สร้างมน นะครับ นี่นะ เบิ่งพี่น้องมาอุโมงค์ พูนะ นี่มาอยู่ต่อสูงในปีหกสองนะครับ จากที่เป็นพื้นที่ ขั้นคู่โล่งๆแดดฮ้อนๆ เอาไปปลูกตรงฝ้าวแลนเขาห่มเพราะว่ามันมีหม่องหม่องเศร้าหม่องส้น แต่ว่าตอนนี้เบิ่งพี่น้องมึง เบิ่งไม้พะยุงเบิ่งไม้ทุกอย่างที่บ่าวยุทธเกิดปลูกขึ้นกับครอบครัว มันกลายเป็น มรดกอันล้ำค่านะครับสามารถส่งต่อลูกหลานได้หรือหลายๆท่านอาจสิใช้คำนิยามว่าทองคำเขียวนะครับมันก็เกิดขึ้นอยู่นี่แหละที่เฮาได้เฮ็ดไว้ หมอกกันนี่ก็งามพี่น้องยางหน้าก็เริ่มยางหน้าเนี่ยเราจะได้กินเห็ดแล้วพี่น้องเป็นเห็ดปวกครับตอนนี้ได้กินเห็ดปวกแล้วแต่ก็ได้มีการเอาดอกแก้นี่ปลูกเพิ่มเติมนี่คุณเอาฟังเสียงฝนไหมล่ะครับเสียงฝนไหมแล้วแห้งสั่งไหมพี่น้องชัดเจนนะพี่น้องบ่าวยุทธแนะนำครับผมปลูกโลดเฮ็ดโลดนะครับผมแบ่งพื้นที่ไว้จักหน่อยพี่น้องกันบ่ได้หลายก็ขอพื้นที่จักงานสองงานปลูกต้นไม้ปลูกยังไว้แน่ขุดสระขุดคลองขุดยังไว้ต่างๆพี่น้องโอ้คือสิมาแห้งพี่น้องมึงขวามือนี่เป็นยางหน้าซ้ายมือนี่เป็นสระนี่เบิ่งสระบ่าวยุทธนี่อัดน้ำเต็มความจุเลยพี่น้องนี่มันเรามีที่อยู่อาศัยฟังนี่มายามใดก็อยากโชว์พี่น้องล่ะครับอยากให้เฮ็ดก็ไม่ยังดอกอยากให้เฮ็ดครับหันผู้บ่เฮ็ดเพิ่นก็มาสิอ่อนจังซี่แล้วยังในหน้าข้างเคียงของยาเนี่ยเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นมีน้ำเนาะสินะบ่อยากได้ให้ได้ยินคำนี้ไหมครับแต่อยากให้เฮ็ดในหัวเฮ็ดนำกันเพราะว่าอย่างบางอย่างมันใส่ปัจจัยเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดหรือบางอย่างทางหน่วยงานรัฐเพิ่นซอยเฮาก็เอ่อก็ไปขอหรือไปเข้าคิวรัวไปลงนั่นไว้ลงทะเบียนไว้เนาะมื้อนี้ป้าเฮ็ดก็ได้กินแล้วได้พี่น้องปลูกเพิ่มเติมให้พี่น้องหันได้เบิ่งอีกนี่ฮะอุโมงค์ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับฝนมาแห้งแล้วพี่น้องมึงบรรยากาศดีครับพี่น้องมึงบุ้ยบรรยากาศนี่อยู่หน้าทำกลางเสียงฝนมีหมองลบหมองส่วนมีหมองเศร้าพี่น้องกันเอาเฮ็ดไว้นี่เห็นบ่ครับมึงมันฟังเสียงฝนพี่น้องเอ้ยพี่น้องผู้อยู่แดนไกล เอฟ ซี บ่าวยุทธพาจ้วดหรือว่าผู้ที่เบิ่งอยู่นึกถึงบรรยากาศบ่น้อคิดฮอดบ้านบ่น้อเก็บเงินได้หลายๆก็มาสร้างสรรค์ไว้เด้อเพื่อพี่น้องฟังเสียงฝนโอ้ยเบิ่งนอนใส่นอนใส่เบ็ดว่าพี่น้องเนาะพวกมึงเสียงฝนโอ้ยความสุขแบบนี้มันหาบ่ได้ล่ะพี่น้องเบิ่งเสียงเบิ่งสายฝนดีตกลงมา นี่กระทบกับเสียงสังกะสีเสียกับพื้นน้ำที่เห็นเป็น คล้ายๆเอียงล่ะพี่น้อง สิ่งนี้มันมีชีวิตนะ ต้นไม้ต้นไหลก็จะก็ เย็นฉ่ำชื่นใจ โอ้ โอ้ยพี่น้องมาสั่งดาวดวงไม้ไว้น้ำกันเด้อ ฟังเสียงฝนพี่น้องมึง ความรู้สึกกับบรรยากาศแบบนี้นี่นี่มันเกิดขึ้นอยู่กับพื้นที่เจ้าของนี่ นี่ครับมันนี่มีความสุขขนาดใด โอ้พี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะให้หน้าปลาสวนบ่าวยุทธพุ่นน่ะ นี่แหละพี่น้องความสุขสวรรค์บ้านนาอีหลี นี่ครับเบิ้ง เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องในเบิ้งอยุ่น้ำกันไปโดนๆ นี่แหละครับ พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาเวลา เฮ็ด เกษตรก็มีความหวังเนาะ คันบ่มีหม่องกักเก็บน้ำก็ต้องรอนี่ล่ะรอฟ้ารอฝนที่เพิ่นตกต้องตามฤดูกาล มาให้เฮาแต่ว่าคันเฮามีการเตรียมพร้อมหรือว่ามีการ เอ่อวางแผนไว้ มันก็สิดีครับ ถ้าเทียมื้อหนึ่งมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเฮาก็สิได้ใช้ประโยชน์ ได้ทันท่วงที โอ้ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยศาลา ริมน้ำ กับฝนตก เบิ่งภาพบรรยากาศ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ อ๋อ เอาโอเคครับพี่น้องจังใดสิขออนุญาตไปเลาะนาซะก่อนเพราะว่าฝนตกช่วงนี้บ่มีอ่าน้องฟ้าบ่มามาแต่น้องฝน เดี๋ยวสิขออนุญาตไป เลาะเบิ่งนาซะก่อนเบิ่งต้นไม้เบิ่งแปลงปรับ ระบบน้ำอีกอย่างน้อยซะก่อน นะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่ติดตามนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากติดตามบ่าวยุทธพาจ้วดนี้ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ